ไม่มียางลบก้อนไหน ที่จะลบความผิดพลาดในอดีตได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่หนึ่งสี่ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ พระแม่นางกวักครับ กวักเงินกวักทองครับ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ใต้ฐานครับ น่าจะเป็นปูนครับ แปะแผ่นปั๊มครับ พระแม่นางกวักครับ เนื้อโลหะครับ ออกเนื้อพายเงินเลยครับ ขนาดบูชาครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ สวยสวยคมคมเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นมันมันเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ สวยงามยามเย็นเย็นครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเทพโลกอุดรครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับรุ่นสร้างศาลาครับ น่าจะเป็นกระไหล่เงินครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อทวดครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ ด้านหลังเป็นพระแม่นางกวักครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระคงลำพูนครับ พระคงลำพูนเนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เป็นเหรียญจอบเล็กครับหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกุเนื้อชินครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับมีคราบกุด้วยครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับเมืองพิษณุโลกครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ต่อโค้ดดีครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบแปดครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ ขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เนื้อแดงๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ หลังยันครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระยอดขุนพลครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระหูยานครับเป็นพระกู่ครับหล่อโบราณเก่าครับ หูยานลพบุรีครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับมีคราบกุด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นหล่อพระประธานครับเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ เมืองสุพรรณบุรีครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระเปิมลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับเนื้อดินกำแพงเพชรครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ หลวงปู่เจียมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงปู่เอี่ยมครับวัดสะพานสูงครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระเนื้อผงครับ พระเนื้อผงเก่าครับ พิมพ์ห้าเหลี่ยมครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนุก เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จทรงครุฑครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ออกออกเนื้อชินประหลอดเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับมีค่าประหลอดด้วยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เนื้อเปียกทองคำครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนครับ สงครามโลกครั้งที่สองครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ เหรียญลงยาเก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญรอห้าครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับเก้าหนึ่งหนึ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับห่วงเชื่อมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ขอบคุณครับ